เอาแม่สวัสดีค่ะ
แหมนั่งสบายใจเลยแน่มึงอะฮะ
เอ้า อะไรอะแม่
มึงไปเปลี่ยนชื่อสักทีชื่อมึงมันกาลกิณี
แม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว
แหมผัวมึงโดนจับไปเมื่อวานเนี่ย
มันโดนจับเพราะมันเล่นยาแม่มันไม่เกี่ยวกับชื่อหนู
แล้วมันเล่นมานานหรือยังกูถามมึงเนี่ยมันเล่นมานานหรือยังยามันเคยโดนจับไหม เพราะมันมาอยู่กับมึงเนี่ยชื่อมึงเนี่ยมัน มึงรู้จักความซวยไหมไอ้กาลกิณีชื่อของมึงมึงไปเปลี่ยน
แม่ก็งมงายอ่ะพูดอยู่นั่นแหละหนูไม่เปลี่ยนแม่หนูตั้งให้
ตั้งไอ้เหี้ยอะไร
หนูชอบชื่อนี้
ตั้งเหี้ยมันไม่ดีขึ้นมามึงดูดิลูกกูโดนจับเนี่ยฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะแม่งมงายอ่ะ
ก็ชื่อมึงมัน ก็กูบอกอยู่ว่าชื่อมึงมันกาลกิณี มึงนี่ยังไม่รู้ภาษาเดี๋ยวถ้าลูกกูออกมาจากคุกนะมึงอะเฉดหัวออกไปไม่ต้องมาอยู่กับลูกกูอย่ามายุ่งกับลูกกูเลย
มันไม่เกี่ยวหรอกแม่มันอยู่ที่ลูกแม่นั่นแหละ เอาแล้วแม่มาไล่หนูทำไมมันไม่ได้เกี่ยวกับหนูเลยมันอยู่ที่ลูกแม่นั่นแหละ
ก็มึงไม่เปลี่ยนชื่อกูถามว่ามึงจะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
มึงก็มันไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยทำให้ลูกกูซวยไง
ก็ชื่อแม่หนูตั้งให้อะหนูก็มีชีวิตดีมาตลอดมันอยู่ที่ลูกแม่นั่นแหละ
ก็ลูกกูก็ชีวิตดีมาตลอด ฮะดูดยาติดยาเหี้ยอะไรมันก็มาเป็นปีมันโดนจับป่ะ
แล้วแม่มาโทษอะไรหนูอ่ะแม่ไม่ดูมันดีๆแม่ไม่สั่งสอนมันดีๆอ่ะมันดูดยาแม่ไม่สอนมันดีๆอ่ะ
ก็กูบอกอยู่ว่าชื่อมึงมันซวย ทำไมกูก็บอกลูกกูแล้วไงฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะแม่จะมาโทษหนูไม่ได้นะ
แล้วมันโดนจับที่ไหนแล้วมันเคยโดนไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนู
มึงนี่ ไม่เกี่ยวอ่ะก็กูพูดอยู่ว่าชื่อมึงมันซวยมันกาลกิณีมึงก็ยังบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หนูไม่เปลี่ยนอ่ะ
มึงนี่มันบ้ามึงจะเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวลูกกูออกมานะมึงอย่ามานั่นนะเตรียมเก็บเสื้อผ้าใส่หัวมึงออกไป
แล้วแต่แม่เหอะหนูไม่สนใจหรอกหนูไม่เปลี่ยนอ่ะ
ก็แล้วแต่กูนี่แหละเชิญเก็บแหมนี่ถ้าเกิดว่ากูไม่ใจดำนะกูไล่มึงไปตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยฮะแต่ดูเดมึงอ่ะ
แม่ก็ไล่ดิ หนูไม่ไปหรอก
มึงดีมึงสบายใจฮะผัวมึงโดนจับมึงสบายใจเฉิบ
จะให้หนูทำไงอ่ะ
โอ้ มึงจะไปเปลี่ยนไหมเนี่ยกูดูมาแล้วเนี่ย
ไม่เปลี่ยนไม่ไม่
ฮะกูดูมาแล้วกูก็บอกให้ไปเปลี่ยนได้เลยเนี่ย
ไม่เอาไม่
อ่ะมึงนี่มันทั้งดื้อทั้งด้านทั้งทน
แม่จะมาโทษหนูไม่ได้หรอกมันไม่เกี่ยวกับหนูหรอกลูกแม่นั่นแหละ หนูบอกไม่รู้กี่รอบแล้วว่าอย่าเล่นยาแล้วเป็นไงอ่ะสุดท้ายก็โดนจับแล้วแม่ก็มาโทษหนูเกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะ
กูไม่โทษมึงได้ยังไงแกไม่เล่นปีนชาติก่อนเจอมึงมันก็เล่นกูไม่เห็นมันโดนจับพอมาอยู่กับมึงเนี่ยชื่อมึงมันซวย
แม่ก็โทษไปเรื่อยอะโทษทุกอย่างอะยกเว้นตัวเองอะลูกตัวเองอะ
กูโทษที่อะไรแล้วก็กูไปดูหมอมาเนี่ยเขาบอกว่าความซวยมันเกิดจากชื่อมึง
แม่เอาหมอมาคุยกับหนูมา
หมอยี่อะไรล่ะฮะ
จะดีอะไรนักหนาฮุ
หมอก็ต้องเป็นหมอกูเป็นหมอมึงอะมึงไม่เชื่อกูอะแล้วมึงมาอยู่กับกูได้ไงมึงเป็นลูกสะใภ้กูได้ไง มึงใส่หัวมึงไปได้เลยนะ
หนูอยู่กับลูกแม่หนูไม่อยู่กับแม่หนูไม่เปลี่ยนหรอกชื่ออะ
ทำไมอะลูกกูแล้วไม่ใช่ลูกแม่มึงพูดยังไงเนี่ยมึงพูดยังไงมึงพูดภาษาอะไร
ไม่สนใจหรอกไม่เอาหนูไม่เปลี่ยนยังไงหนูไม่เปลี่ยนแม่จะพูดอะไรเป็นร้อยเป็นพันรอบหนูไม่เปลี่ยนหรอก
พูดภาษาแหมมึง นี่มึงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ไม่
มึงอย่าให้แหมกูอยากตบมึงด้วยรองเท้าเกินหมันไส้มึงเต็มทนแล้ว ปุ๊บฟาดแม่งแล้วหมันไส้จริงๆเลย
ไม่เปลี่ยนหรอกแม่ทำอะไรก็ทำเถอะ
แหมดูทำหน้าสะบัดสะโบกเลยโถ ดู
ถ้าแม่ทำหนูหนูจะไปฟ้องมัน
กางเกง ฟ้องมึงฟ้องไปเลยมึงเนี่ยระวังไม่กลัวส้นตีนกูเกิน
แม่พูดไงหนูไม่เปลี่ยนหรอกไปเถอะ
มึงรีบไปเปลี่ยนเลยไม่งั้นมึงใส่หัวมึงออกจากบ้านกูไปเลยนะ
ไม่